วันนี้เราสองคนจะมาทำ challenge ห้ามตกใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้น้องแอร์ตกใจ แต่ถ้าผมทำไม่ได้ ผมต้องเสียเงินให้กับน้องแอร์เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับผมทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้พี่เป็ดจะต้องเสียเงินให้กับน้องแอร์เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่าไอแม่ย้อย ไปดูกันเลยครับ เฮ้ยเอ้ยเธอ
เฮ้ย
เธอต้องมากินคนป่ะเธอ เธอรู้จัก Squid Game ปะ
รู้จัก
ก็คือใน Squid Game เนี่ยเขาอ่ะจะมาชวนให้เล่นเกมใช่ไหมถ้าเกิดชนะก็ได้เงิน
อ่า
แต่ถ้าแพ้มีบทลงโทษ ซึ่งในเกมเนี่ยก็คือแบบการเสียชีวิตใช่ไหม
ใช่
พี่มาชวนแอร์เล่น Squid Game แต่บอกก่อนนะว่าเกมของเราเนี่ยจะแบบไม่เหมือนในหนัง เดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำ challenge ห้ามตกใจกับแอร์ มีทั้งหมด เก้า บททดสอบ
โอ้ย
ถ้าเกิดแอร์ทนได้เกินครึ่งพี่มีเงินรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทได้จ่ายค่าเทอมแล้วนี่
ใช่แล้ว
ดูทุกคนดูครับไปมหาลัยมาสามวันสีผมเปลี่ยนหน้าแก่ขึ้นเยอะเลยว่ะเธอวันมา
เฮ้ย ไม่แก่
แต่ถ้าแพ้เต้นแอโรบิกปะ
แค่นั้นเหรอ
ถ้าเกิดแพ้เต้นแอโรบิกสิบนาทีแต่แอโรบิกในที่เนี่ยจะไม่เหมือนแอโรบิกแบบตามแบบหมู่บ้านนะแอโรบิกในที่นี้จะเป็นอย่างเงี้ย
เธอเป็นไร เธอ แอโรบิกอะไร
แอโรบิกเธอใน TikTok ใน TikTok กำลังดังถูกปะไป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  สิบนาทีเธอ burn หน่อยเธอ
ได้แลกกับเงินนะ
อ่ะโอเคนะนับตั้งแต่วินาทีต่อจากนี้ไปเราจะเริ่ม challenge ห้ามตกใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยครับผม ไปดูกันครับว่าน้องแอร์จะทนได้ไหม
จีจีจีโมจี
โอ้
เธอโอ๊ยแล้วมันหยดใส่กระดาษเขา
นี่ อันนี้เอาคลิปลงแล้วปะ
ยังพี่แต่เอ้ยอันนี้ผม
น้องลูกสองร้อยคิวครับไม่รู้เรื่องอะไรดิ
ใจเขาเต้นแรง
ระวังตัวเยอะหรอ เฮ้ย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 
เอ้ยจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย ได้เดี๋ยวเขาทำคลิปแกล้งเธอบ้าง
เรียบร้อยครับผมทุกคน แตกหนึ่งครับเอ้ยเธออดทนให้ดีหนึ่งหมื่นบาท
แล้วมันตกใจอ่ะ
ค่าเทอมนะเธอค่าเทอม
แง เธอเป็นไร
ไม่ดูเหรอ
เธอมุกเก่ามากเธอไปเล่นตรงนู้นไป
อย่างเงี้ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
เล่นเล่นไหน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมได้แอบน้องแอร์มาอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็ผมหยิบอันนี้มาครับทุกคน iPad ของแอร์นะครับก็คือเนี่ยเขาจะใส่เคสไว้ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการถอด iPad ทิ้งอ่ะจะถอด iPad อย่างนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็อย่างนี้แล้วเดี๋ยวพอเข้าไปเนี่ยผมจะทำการโยนเคสครับผมทุกคนแบบเนี้ยโยนไปเลยอ่ะเออเขาคงคิดว่าในนี้มี iPad อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องแอร์จะตกใจหรือเปล่าเดี๋ยวโทรหาเบฟก่อนโทรโทรหาเบฟโทรหาเบฟ ออกมาข้างนอกนี้เนียนเนียนนะเนียน อ๋อออกมาเนียน ไอ้เบฟนี่มันใช้ได้มันเหมาะจะเป็นผู้สืบทอดผมจริงมันแสบได้เรื่องมันเอาการเอางานมารู้เรื่องอยู่ในเนี่ยเบฟมาแล้วทุกคนเบฟมาแล้ว
พี่แกล้งอะไร
เดี๋ยวอันนี้เคสเปล่าเดี๋ยวพี่จะโยน
อ่า
แล้วน้องไม่รู้แบบไม่มี iPad ไง
อ่า
เดี๋ยวมึงเอากล้องไปตั้งเนียนๆนะเพราะถ้าพี่เข้าไปเนี่ยไม่เนียนแล้วเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ต้องกดปิดเลยกล้องตั้งให้กูได้ไม่ไม่ต้องปิดกล้องนะถ่ายเลยโอเค
โอเค หาทำไปเลย
ไม่หมดแหละ
<laughs>
เธอ
อะไร
นี่
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ทำไมแผนเราไม่ได้วะไม่เนียนเหรอ
อ้าว
ทำไมอะไร
เอ้า
ยังไงพี่อะ
แผนเราเป็นโบกอ่ะเราต้องได้เงินแน่เลย
เฮ้ย
เอ้ยอ่ะ
เออ ไม่เหมือนที่เราคุยกันข้างนอกเลยวะ
คิดไปแล้วแหละว่าแบบพี่ไม่กล้าโยนอะไรที่แบบของไม่มีหรอก
หรอ
เธออย่านะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหมดเลย
เธอไปไหนอะ วาดรูปเหรอมีมาทำอย่างเงี้ย
ให้มันมีเสียงให้ตกใจ
ไหน
เนี่ยขวดเนี่ยเอา
เล่นไหม
มันก็จะ
น้องแอร์เนี่ยเขาไปวาดรูปอยู่ข้างนอกไว้ทุกคนแล้วแบบเราเนี่ยจะออกไปทำให้เขาตกใจกันก็ผมเตรียมนี่มาครับทุกคนอันนี้เป็นแบบที่ใส่น้ำไว้ทุกคนเนี่ยข้างในไม่มีน้ำนะเดี๋ยวผมจะแบบฟอร์มเดินแล้วก็แบบเหมือนแบบแกล้งเทน้ำอ่ะแต่ในนี้ไม่มีน้ำนะอันเนี้ยตกใจชัวร์ไม่แดกเงินกูหรอกครับน้องแอร์เบ๊บเบ๊บไอ้เบ๊บบอกว่าพี่งานกูไม่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมึงอ่ะเอาแอบถ่ายไปแอบถ่ายถือตามกูมาเลยเอามามา เฮ้ย เฮ้ย โดนแล้วเธอโดนแล้วเธอ
พ่อกี้ก่อน
เธอเธอรู้ว่าเมื่อกี้เธอทำหน้าไงเธอ
เฮ้ย
เมื่อกี้ทุกคนแบบเนี้ยเฮ้ย อ่ะท่านี้เลย
ก็เมื่อกี้เขาเห็นเธอมาแบบ เฮ้ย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 
ยังไงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาก็ตกใจ นะ อ้าวจะเป็นไรอ่ะเฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้อะไรแล้วครับตอนนี้แกล้งไปสี่โดนไปสองไอเธอครึ่งครึ่งเลยนะระวังนะเฮ้ย โอเคโอเคระวังไว้ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือสิ่งต่อไปที่เราจะมาแกล้งแม่กันอันนี้ตกใจชัวร์เฮ้ยแต่ iPad กูยังนี่ไม่หายเลยนะ iPad คือคาดหวังมากอ่ะ
ผมว่าน้องรู้ทันเออ
อันอันนี้มึงรู้อะ
โหพี่ใครจะคาดไม่ถึง
ไหนลอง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  เห็นปะเห็นปะอันนี้ไม่รอดอันนี้โยนเลยปะ
โยนเลย เออ
ต้องตีนเปล่าใส่รองเท้ามีเสียงยองยอง เธอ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  เท่าไหร่นะครับน้องเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยเขาจะแพ้อีกแล้ว
ตอนนี้นะครับผ่านไปทั้งหมดห้าบททดสอบตกใจไปสามทนได้สองใช่ไหม
ไม่ต้องแกล้งงูอ่ะ
ช่วงนี้พี่มีเงินพี่อยากเปย์เนี่ยอยากจะตั้งอ่ะเออเธอทนให้ได้ดีเธออันเนี้ยยังเบาๆเดี๋ยวเจอต่อไปครับเดี๋ยวรอดู
เราแม่
อันเนี้ยไม่รอดบอกเลย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเธอ
เธอเมื่อกี้หน้าเธอไปเกเธอ
เฮ้ยอะ
เธอเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู เชี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเธอเชี่ยว
เธอรัก
แย่เฮ้ยแต่เขาจะสาธิตให้คนดูดูว่าเธอตกยังไงเมื่อกี้เดินมาเงี้ย จริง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 ๆเธออย่างเงี้ยเธอดู
เฮ้ยเราชอบทำให้เขาหลอน
จริงๆเธอ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้น้องอาร์ตเขาแนะนำวิธีมาวิธีหนึ่งครับทุกคนนี่เป็นคลิป YouTube นะครับมันบอกว่าดังมากใน TikTok
คิดสภาพนะว่าเนี่ยเราอยู่ในห้องเงียบๆแล้วอยู่ก็มีเสียงคนว้าวยังไงก็ตกใจเชื่อผมดิ
อ่ะ อ่ะ อ่ะซึ่งผมอะใช้ลำโพงเรียบร้อยแล้วก็คือเอาลำโพงมาตั้งไว้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่แบบเดี๋ยวถ้าน้องเข้ามาน้องเขาจะนั่งตรงนี้ปุ๊บแล้วผมก็เปิดเสียงซึ่งผมหาเสียงไปแล้ว อ่ะนี่นี่เปิดเบาก่อนเปิดเบาก่อนนะพร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวเราตั้งกล้องนี้ครับทุกคน นี่นะ อืม ดูดูโอเค น้องแอร์เขาจะสั่งข้าวกันน้องแอร์มาสั่งข้าวก่อน กินอะไรจะเลือกไหนเลือกเลยสั่งให้แบบทุกคนเลยเลยก็ตามสั่งเหรอ
กินอะไรดี กินคลีน
ว้าวว้าว
ไม่พอหรือเปล่าพี่
อย่ามาแกล้งเขาเลยเมื่อกี้
ก็ตามแผนไปนะเนี่ยทุกคนนะดังนะคือดังมากนะไม่รู้ในกล้องอะไรแต่นี่คือดังมาก ไอ้อาร์เลยมึงเนี่ยไหนบอกนี่หว่า
ก็ในคลิปมันได้อ่ะ
ในคลิปมันเตรียมเปล่า
ว้าวว้าว
ตอนนี้อะไรแล้วสี่ต่อสามตอนนี้ตกใจสี่ไม่ตกใจสาม
อะไรแค่นี้เองเหรอ
อันไหนคือคิดดีๆอ่ะจะไม่ได้แต่อันแบบอันแบบแพ้เรื่องเหมือนคิงคองอ่ะ โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เฟลไปครับเดี๋ยวเจอกันแน่รอดู
เขาเก่งไง
อ่ะรอดูอ่ะสั่งข้าวสั่งข้าวสั่งข้าว เอ้ย
เฮ้ยขนมจีนด้วยเฮ้ยมีน้ำตกตกเหรอ
น้ำตกไหนเธอ
อะไรพี่เป็นไร
แฮะ
ไม่น่ากลัวหรอ
เป็นไรอ่ะ
มันน่ารักนะพี่
ใช่เหรอ
ฉันก็ตกใจก็ได้นะอุ้ยตกใจตาม
เฮ้ย
เสียฟี
เสมอแล้วดิสี่ต่อสี่เขาก็ซิบบอกไอ้เบฟเบฟเอากล้องไปตั้งแล้วก็แบบไม่ต้องปิดนะเพื่อที่จะแกล้งต่อ
แม่
เธอมันแบ๊วไป
ไม่เห็นหรอไอ้เบฟไม่เห็นหรอ
มันเนียนพี่แต่สิ่งที่พี่จะสื่อมันน่ารักไป
เนียน
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวรอเจอสุดท้ายไม่บอกด้วยว่าเมื่อไหร่รอดูเจอกัน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยน้องแอร์เนี่ยไปนอนอยู่ข้างบนครับทุกคนเนื่องจากแก๊ปมาส่งช้าครับอาหารที่เราสั่งเมื่อก่อนนั้นเนี่ยนางเครียดรอครับก็เลยไปนอนและทีนี้ครับทุกคนแก๊ปมาส่งแล้วครับนี่มาส่งแล้วแล้วผมอ่ะก็จะขึ้นไปปลุกนางครับทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ปลุกธรรมดาด้วยวิธีนี้จริงๆวิธีนี้ผมไม่อยากทำหรอกแต่เต้ยแนะนำเต้ยบอกว่าให้ขึ้นปลุกด้วยการให้ผมทาแป้งใช่ไหม
ว่า เออ
ให้เขาขาวแล้วก็ไปแบบน้องแอร์มาแล้วเต้ยมันจะหาเหรอ
สามสองหนึ่ง เอออย่างนี้แหละ
ได้ไหม
ได้แล้วพี่เอาหน้าไปจ่อใกล้ๆหน้าน้องนะ
โอเคเดี๋ยวผมถือกล้องไป เฮ้
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปครับทุกคน แฮะ
เฮ้ย
เธอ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  เต้ยได้ผลเต้ย อ่าโอเคผลสรุปโอเคครับผมทุกคนผลสรุป challenge ห้ามตกใจในวันนี้นะครับผมชนะไปด้วยคะแนนห้าต่อสี่ครับผมทุกคน
ไม่นะ
พี่ได้บอกแอร์ไปต้นคลิปแล้วว่าเรามีทั้งรางวัลให้กับผู้ชนะแล้วก็มีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ซึ่งวันนี้แอร์คือผู้แพ้นะครับ ซึ่งบทลงโทษอะที่บอกไว้ก็คือการเต้นแอโรบิกถูกไหมแต่ว่าการเต้นแอโรบิกของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นมันไม่ใช่แบบ
ซ้ายค่ะ
พี่ได้หาการเต้นแอโรบิกที่ฮิตและดังใน TikTok มากๆอ่ะเดี๋ยวพี่เจดูรอบเดียวนะ
เธอเล่นได้เหรอ เธอมันไม่ใช่อย่างนี้ เธอมันไม่ใช่อย่างนี้
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
เธอเอาไม่ได้อย่างนี้
ตามเยอะเธอตามเยอะโอเคทำได้เปล่ารอบเดียวเลยนะสามสองหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
ไปเถอะ
ใช่เหรอ
เธอเอาเบิร์ดอีกเบิร์ด
มันไม่
อุ้ยอุ้ย
ต้นไม้กินคน เฮ้ยตูดขาดเธอ
ขอบคุณทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่มาเจอกันก็ต้องไปลาครับว่าลาของทุกคนเหมือนเหมือนโดนหินอะนะครับทุกคน
ไปเลย